สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสิ่ง ดีๆ แล้วก็ มาให้เพื่อนๆนะครับ ผมชวนไปเสียตังค์กันนะครับผม นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับ ใจดีนะครับ ผมเห็นลำโพงผมมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมไม่มีไฟสวยงามนะครับ ก็คือไอ้ซับคู่ผมนั่นแหละ เขาเลยส่งไฟมาครับผมให้ผมรีวิวให้เนาะแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำ ทางร้านให้อีกทีนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับ เขาก็จะมีเซตลำโพงก็คือเป็นเอาไว้ติดที่ขอบดอกนะครับผมตรงนี้นะฮะ ของผมก็คือจะเป็น 6.5 นิ้ว 2 ดอกนะครับผมแล้วก็ 3 นิ้ว 4 ตัวนะครับ 4 ดอกนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นไฟโลนี่คือเอาไปติดในห้องภายในตู้ลำโพงนะครับผม แล้วก็จะมีชุดบอร์ด control นะครับผม 3 ชุดนะครับผมก็จะเป็นระบบบลูทูธนะครับ ใช้แอปนะครับผม แต่ตอนนี้ผมเองนะครับใช้ iPhone iPad นะครับผมมัน จะยังไม่รองรับสำหรับแอปตัวนั้นนะครับ ก็ต้องใช้ Android นะครับผมก็เลยวันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับรีวิวแบบว่าเอาเป็นค่า manual ที่เขาเซตไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว power supply ของมันนะครับผมแปลงไฟเนาะ DC to DC power นะครับ in อยู่ที่ 10 รับไฟถึง 10ตั้งแต่ 12 ถึง 55 โวลต์นะครับ ปล่อยออกมาเป็น 5 โวลต์นะครับผม ในการต่อก็ง่ายดายมากเลยนะครับ ต่อไม่ยากเลยนะครับ ก็ในเซตเนี่ยเขาก็จะให้นะครับเป็น นะครับ เป็น จุดสายจำนะครับผมนี่นะครับสายจำตัวนี้จะเป็น4ตัวนะครับผม ก็คือ 4 ดอกเนาะก็เขาจะทำมาเป็น 4 ตัวให้นะครับ ส่วน sub นะครับผมดอก sub เขาก็จะให้มาเป็น 2 ตัว 2 ดอกนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ลำโพงกี่ดอกนะครับผมเขาก็จะทำมาให้เนาะแจ้งเขาได้นะครับ แล้วก็ ที่ตัวมันนะครับ ก็จะมีซ็อกเก็ตแล้วก็สายไฟสายคู่นี้นะครับผมก็คือสายไฟที่รับไฟ 5 โวลต์นะครับ ชุดนี้ก็คือจะเป็นชุด control นะครับผมเสียบกับชุด control นะครับผม นี่นะฮะก็เหมือนกันเลยนะครับนี่นะฮะ มีทั้งเสียบ control แล้วก็ไฟ 5 โวลต์นะครับ ในการต่อนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะฮะก็เอาไอตัวบอร์ด control เนี่ยนะครับผมไปเสียบนะครับผม นี่นะฮะ เสียบได้เลยนะครับ เป็นซ็อกเก็ตที่ fix ฝั่งอยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าเลยเนาะนี่นะครับผมเสียบเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้ นี่นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นชุดของเสียง กลางนะครับ4 ดอกนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม สายไฟนะครับหลังจากที่เราเสียบชุด control แล้วนะครับผม สายไฟคู่นี้นะครับก็เป็นบวกลบนะครับผมบวกลบนะครับอันนี้ผมเอาทำแบบบ้านๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาพันรวมกันเลยนะครับ ชุดบวกลบนะครับผม บวกเข้าบวกเลยนะครับ แล้วก็ลบนะครับผม ก็มาจำรวมกันนะครับ มัดรวมเลย อันนี้ก็คือชั่วคราวนะครับผมก็คือใส่ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็ใช้ฝั่งเอาเนาะฝั่งเอาก็คือเป็นฝั่งนี้นะครับ บวกก็จะเป็นสีเหลืองนี่นะครับ ก็พันรวมเลยนะครับ แล้วก็ลบนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการไวริงสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ ว่า control ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มองเห็นไหมฮะเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการป้อนไฟเข้าตัวนี้นะครับผมใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ test นะครับผมเสียบครับผม1 2 3โอเคนะครับผม ไฟติดแล้วนะครับผมทุกตัวเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะไฟก็จะวิ่งวิ่งนี้นะครับ นะฮะก็ตัวนี้คือเป็นค่าที่โรงงานเขาเซตไว้อยู่นะครับตอนนี้มันอาจจะยังไม่ฟังก์ชันมากมายนะครับผมก็เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้แอปก่อนนะครับก็คือสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นแอปที่เอาไว้ใช้กับมือถือระบบ Android นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะต้องหาระบบ Android นะครับมาใช้งานก่อนนะครับคือมันสามารถเซตสีได้ต่างๆนานาเลยนะครับจากที่ผมดูคลิปวิดีโอที่เขาส่งมาให้ผมเป็นตัวอย่างนะครับผมสามารถเลือกสีได้สามารถกำหนดให้ไฟมันติดกี่ดวงก็ได้นะครับผมแล้วก็ให้พร้อมกับเสียงดนตรีอะไรเงี้ยนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมก็ชุดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งที่ลำโพงของผมนะครับผมแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับก็ตอนนี้เราอาจจะมองสีอาจจะยังไม่ค่อยออกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกลางวันเนาะ โอเคนะครับผม เลยนะครับตอนนี้ผมก็เอาไฟนะครับผมมาติดตั้งที่ดอกลำโพงนะครับผมก็ 6.5 เนี่ยมันพอดีนะครับแต่ว่าตัว 3 นิ้วนะครับ มันน่าจะต้องใช้พื้นที่นิดนึงนะครับผมก็เลยติดแค่2ตัวนะครับผมก็คืออีก2ตัวเนี้ยยังไม่ได้ติดนะครับ อีก2ดอกนะครับผม เพราะว่าถ้าติดปุ๊บเนี่ยมันจะเกยกันเนาะก็เพื่อนถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อก็ไปดูด้วยครับว่าลำโพงเรามันเหมาะแบบไหนเนาะอันนี้คือจะมันซ้อนกันนะครับ มันซ้อนกันแล้วก็จะทำให้มันไปโดนขอบยางนะครับผมมันก็เสียงไม่ดีนะครับ ส่วนไอ LED ที่เป็นเส้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ที่ด้านหลังอีกทีนึงนะครับ ก็คือตอนนี้เราใช้บอร์ด control อยู่ที่2บอร์ดนะครับตัวนี้คือยังไม่ใช้นะครับ นี่นะฮะ1ตัวนะครับผมของ sub bass นะครับแล้วก็อีก1ตัวของชุดเสียงกลางนะครับตอนนี้คือเป็นค่า default ของโรงงานนะครับผมที่เขาเซตให้มันก็จะวิ่งวิ่งหมุนๆอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนคืนทีนะครับว่าสีสันมันจะขนาดไหนนะครับตอนนี้ตอนกลางวันนะครับผมมันจะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะถ้ายิ่งด้วยในมือถือด้วยนะครับแต่ว่าถ้าด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือมันจะชัดๆมากเลยนะครับสีจะสวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปรอดูกันคืนทีครับผม รอก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลามืดๆค่ำๆแล้วนะครับผม ก็มีโอกาสนะครับผมได้มาโชว์สีไฟนะครับผมที่ผมบอกเมื่อตอนช่วงบ่ายนะครับผม ก็ตอนนี้คือมันมืดแล้วเนาะแล้วก็มีสีไฟมาให้เล่นให้โชว์นะครับ ก็จะพูดถึงว่าตัวนี้นะครับก็คือเป็น ไฟที่เอาติดกับดอกลำโพงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ตรงชุดนี้นะครับที่อยู่กับโลเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดที่ด้านหลังตู้ในตู้นะครับผม เพื่อให้มันมีสีสันที่สวยงามนะครับผม นะฮะก็สำหรับฟังก์ชันแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็คือมันจะรองรับที่ Android นะครับพอดีว่าผมเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ที่รองรับ Android นะครับก็เลยไม่สามารถจะมาเล่นแล้วก็จะมาโชว์ได้นะครับก็คืออันนี้คือค่าที่เขาเซตจากโรงงานมานะครับผมก็คือเป็นค่าแบบ ไฟวิ่งหมุนๆสวยๆเฉยๆนะครับแล้วก็ไฟวิ่งแบบนี้นะครับผม ตรงโลนี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหมุนๆนะครับผม นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม สีสันก็สวยงามเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็คือที่ผมได้มานะครับก็คือจากพี่ชื่อว่าณัฐวุฒิ EV นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไปนะครับผมแล้วก็ ใครสนใจนะครับทักทายไปหาเขาได้เลยนะครับผมเขาก็จะมี แอปพลิเคชันให้เราได้เข้าไปดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ สอนทุกอย่างเลยนะครับสอนทำแล้วก็สอนต่อนะครับผม ในการต่อเนี่ยไม่ยากเลยนะครับที่ผมได้สาธิตไปตอนต้นคลิปนะครับผมมันต่อง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะเอา หน้าตู้มาใส่ที่หลังเดินใส่ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปต่อไปนะครับผมถ้าผมมีโอกาสนะครับผมก็จะมาทำการ โชว์เพื่อนๆนะครับในการใช้แอปนะครับผมแล้วก็เซตค่าต่างๆนะครับเซตตามเสียงให้มันวิ่งซ้ายวิ่งขวาปรับสีได้พลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อีกหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาตัวเนี้ยไปวางข้างในตู้ข้างหลังก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมอาจจะ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาโชว์เกี่ยวกับแอปแล้วก็ test ต่างๆนานะครับก็แค่มีไฟวิ่งๆเฉยๆนะครับแต่ก็อันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วกันเนาะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปตามกันได้นะครับผมโอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นคลิปใน <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย ลองไปเล่นกันดูนะครับ